เพราะพลาดไม่ได้แล้วนะครับมาเลเซียชุดนี้ ใครชนะไมคิงก่อแล้ว
การถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับขอขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดครับการสปอร์ตกลุ่มธนาคารเพื่อการเกษตรและที่จำกัดมหาชนบริษัทกสทจำกัดมหาชนบริษัท เอฟ พี ที Sporting Goods จำกัดนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับ
กลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ของไทยวันนี้ไปปักหลักอยู่ที่อันสัต เสิร์ฟแต้มนี้เขายังเปิดได้ดีครับ สุขนินยกสูงมาให้แล้ว ป้าเขายกให้ดีจริงๆครับแล้วเอเชียนเองก็ขึ้นฟาดดีด้วย
รูปร่างไม่สูงนะครับแต่ว่าจังหวะที่ ขึ้นฟาดขึ้นทำแล้วเนี่ยอันตรายมากครับ ทำดี
เสิร์ฟมาสุศักดิ์เปิดเข้าไว้ครับต้องยกให้พลชัยเล่นเร็วครับ แล้วยกต่ำไปหน่อยครับ เป็น เก้าต่อหกแต้ม ยกต่ำแล้วห่างเล็กหน่อยนะครับ ชัยพุดีเสิร์ฟดีสุศักดิ์ก็เปิดเยี่ยมครับ สุริยันยกให้สูงแตะหยอดไปเขายังไล่กับป้าลูกมันปลิ้นไปหน่อยครับโอ้โหถ้าเขาเกี่ยวติดนี่เราเสียอีกแต้มนึงมีโอกาสเสียอีกแต้มเลยครับ
ลูกอย่างนี้เล่นอันตรายนะครับ
เข้ามารองไม่ทันครับสุนทรเนน สิบต่อเจ็ดนะครับเขานำอยู่ พรชัยได้ขึ้นฟาดนะครับ พรชัยนี่ลอยตัวขึ้นฟาดได้สูงนะครับ แปดต่อสิบ ช่วงนี้ก็คงมาเราเองอาจจะต้องรอลูกเสิร์ฟของสืบศักดิ์ว่าเมื่อไหร่จะมาครับ ดูจังหวะขึ้นเตะของพรชัยแล้วกันครับ ขึ้นสูงเตะหนัก สุศักดิ์เสิร์ฟไปเขายังเปิดได้ครับ มูลเอเชียนสุรินยกมาให้เหมือนจะล้นครับ โดนใครครับ ผู้ตัดสิน โอ้ย ลังเลอยู่นานครับ สุดท้ายขานเป็นแต้มให้มาเลเซีย มุมนี้ดูไม่ชัดครับ
ไม่น่าที่จะถูกผู้เล่นของไทยนะครับตรงนี้แล้วจะเป็นการทำออกด้วยของมาเลเซียด้วยครับ แล้วต่อหน้าต่อ
สุนทรเนโยน สืบศักดิ์เปิดดีครับสุยันยกนิ่มๆเลยครับคนไทยขึ้นฟาดโดนบล็อกออก ไทยได้แต้ม เปิดดีก็ทำให้สุยันเองยกได้ง่ายขึ้น เป็นเก้าต่อสิบสอง ไทยได้ส่งลูกต่อครับ สืบศักดิ์เสิร์ฟมาอีกทีหนึ่งเขาเปิดดีครับคราวนี้ยกเองต้องเล่นเองแล้วสืบศักดิ์ เปิดได้ยกมาให้พรชัยสวยครับขึ้นฟาดเป็นเป็นแต้มแล้วครับ ไล่มาแล้วครับเป็นสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยครับอย่างที่เรียนทราบสี่แต้มสำหรับแต่ก็นับแต้มแบบ rally point และอีกฝั่งหนึ่งมีตัวเสิร์ฟดีๆไม่ถือว่าห่างครับ
และมาเลเซียเนี่ยแม่โอ้โหเขาทำไม่ได้แล้วหยุดแต้มของไทยไม่ได้แล้วเนี่ยกลายเป็น ของไทยนั้นทำเลยนะครับสองคะแนน
ยกขาครั้งนี้ยังไม่ได้แต้มครับแต่ก็ทำให้มาเลเซียเขาแก้โอ้โห ลูกนี้เก่งครับ สายตาดีมากครับ ขึ้นไปแล้วจะเห็นว่าเราถอยครับ เลยแบกครับเปลี่ยนใจกลางอากาศเลย แตะหยอดเลยครับเสียท่าเลยครับโอเล่สุริยันเตชา มาช่องเก่าสืบศักดิ์เปิดดี สุริยันยกขึ้นไปให้ขึ้นฟ้าโดนบล็อกครับโดนบล็อกออกสิบสอง สิบสี่
ขึ้นไปได้เลยขอให้ติดบล็อกคนเดียวก็พอนะครับอย่างนี้ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายครับ
ของ suebsak phunsueb แน่ สิบสาม สิบสี่ไทยยังได้ส่งลูกต่อ อีกครั้งหนึ่งครับมาแต่ครั้งนี้เขาเปิดด้วยศีรษะได้ครับสุภเนนยกมา โอ้ขึ้นฟาดออกครับ ลูกนี้ออกไปไกลครับ สิบสี่แต้มเท่ากันแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับลูกเสิร์ฟของสืบศักดิ์ ยกให้สูงแล้วครับสุภเนน แต่ว่า สืบศักดิ์เสิร์ฟมาอาครับเปิดล้นไปนิดนึง แต่ก็อาเจ็บแล้วของพรชัยครับโอ้โห ดูมากแก <laughs> อือหือทำท่าเหมือนดูดนมแบบขนมหวานเลยครับบล็อกลูกนี้ ขึ้นดีครับ บล็อกกดลงไปสวยครับเนี่ยครับดูครับดูแค่ทำท่าดูมากแก สืบศักดิ์เสิร์ฟมา เปิดได้ครั้งนี้ต้องเล่นเองครับเล่นเองแล้ว เยี่ยมครับ โมฮัมเหม็ดเอเซน ทำได้สุดยอดครับแต้มนี้ สิบห้าแต้มเท่ากัน สามจังหวะเล่นด้วย ตัวเองครับทั้งหมด และได้แต้มด้วย ก่อนหน้านี้สะบัดหลังเท้าแรงตลอดนะครับมาคราวนี้ปั่นด้วยฝ่าเท้าลงไปครับ อ่าครับไทยเรามาแซงขึ้นนำในช่วงปลายเซตอย่างนี้ค่อยยังชั่วครับ สิบเจ็ด สิบห้า ถือเขานำมาตลอดช่วงต้นเซตไม่เป็นไรครับ สุศักดิ์เสิร์ฟทีนึงคราวนี้เขาเปิดดีครับไซฟูดิน สุรินยกมาพรชัยขึ้นบล็อกไม่อยู่ครับมาเตะสูงมากครับโมฮัมเหม็ดเอเชียน โอ้โหเตะค่อมบล็อกเราเยอะครับ
รูปร่างไม่สูงเลยนะครับมันเป็นเอเชียน
ก็ยังสูสีคู่ขี้ครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะ เสิร์ฟปันยอดมาสุริยันยังยกได้ครับพรชัยขึ้นเจอบล็อกแต่ออกครับ โมฮัมเหม็ดเอเชียน ขึ้นไปบล็อกเจอลูกก็จริงครับ เกือบไปแล้วครับลูกเปิดเรานั้นถือว่าไม่ดีไปแล้วครับ แต่ว่าสุริยันยังยกได้เยี่ยมครับ เดี่ยครับ เปิดเหมือนจะเสียท่าเสียแต้มให้กับมาเลเซียไปแล้วครับพรชัย คู่ขี้สูสีได้กับสุริยันครับ เปิดพอไหวสุริยันยกให้นิโป้พรชัยเองก็อยู่ตรงไหนได้หมดเลยครับช่วงนี้ ถือเป็นคนที่โดดสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสุริยันเปชันยกให้สูงสูงนี่ พรชัยเขาแก้วเล่นได้ง่ายครับ
ลูกเปิดแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอหลังที่ยกได้แล้วนี่ มันเข้าทาง
สืบศักดิ์เสิร์ฟแล้วมาครับเปิดได้ สงสัยเกมยืดเยื้ออยู่ที่บล็อกครับบล็อกไม่อยู่ ยี่สิบแต้มเท่ากันดู ดูสองคะแนนครับแต่แต้มไม่เกินยี่สิบห้าแต้มครับ อ่าครับเสิร์ฟฝังเลยครับยี่สิบสอง ยี่สิบทีมไทยชนะในเซตแรกครับ
เล่นเอาแฟนตะกร้อที่หายใจหายคอไม่สะดวกครับแต่ว่าคนที่ปิดเซตนี้ได้สำเร็จก็คือ suebsak phunsueb นะครับ ไม่ใช่สืบศักดิ์แล้วเป็นเสิร์ฟศักดิ์ดีกว่าครับ
นี่ครับอาจารย์กมลครับว่าเมื่อสักครู่นี้พอมาเลเซียเซิร์ฟบอกลุกขึ้นมาตะโกนส่งซิกบอกสืบศักดิ์เลยครับ อาจจะบอกว่าให้เล่นยังไงแบบไหนครับแล้วสุดท้ายทีมไทยก็เอาชนะมาเลเซียได้จากการเดียวสองคะแนนครับ ชนะไปยี่สิบสองต่อยี่สิบใช้เวลาในการเล่นเซตแรกสามสิบนาที
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ดูยาวๆเลยแล้วกันครับ ให้ดูยาวๆให้ดู
ขณะที่ไทยต้องการเพียงแค่เซตเดียวครับก็จะได้เหรียญทอง
สืบศักดิ์เปิดนิ่มมาก ยกมาต้าแต่หยอดสวยครับพรชัย ขึ้นจังหวะดีมากครับ ขึ้นจังหวะครบวงแล้ว เป็นจังหวะที่ลูกกำลังตกลงมาพอดีครับ
ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับจะเล่นแรงครับจะฟาดแรงครับลูกนี้แต่ว่าไม่ครับ แค่ใช้ฝ่าเท้านี่ครับแตะหยอด
ลูกอยู่กับมือเราครับสืบศักดิ์เสิร์ฟมาซุนเล่นเปิดได้ล้นหรือเปล่าครับมาแล้วสุริยันยังเปิดได้ดีแล้วยกให้พรชัยขึ้นฟาด สองศูนย์ ครับ เฮแล้วครับ เพื่อนร่วมทีมมีเฮครับ สุริยันนะครับยังตามมาเก็บได้ครับแล้วดูครับเปิดลูกสูงครับ ยกสูงให้กับพรชัยเค้าแก้วได้ขึ้นแตะ สืบศักดิ์เสิร์ฟมาซูเน่นเปิด ยกมาให้พรชัยมาขึ้นบล็อกแล้วมันโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ โมเมนต์เอเชียน ฟาดเยี่ยมครับ ไปโดนหน้าขาของพรชัยด้านในอาจจะตื่นได้ เล่นไม่ออก
ปูไม่กลับเลยครับ
เปิดดีครับสืบศักดิ์แล้วยกมาอ้าสุวรรณเปิดได้ฟ้องว่าโดนโดนแขนครับ
ครับ
ผู้ตัดสิน ขานแต้มให้ไทยแล้วครับ โดนแขนสุวรรณครับ ตรงนี้ดูไม่ชัดครับ อาจจะต้องอีกมุมหนึ่ง แต่คงโดนแขนแน่ครับเนี่ยครับผู้ช่วยผู้ชี้ขาดเองก็ยกมือบอกแล้วครับให้สัญญาณมือบอกแล้ว น้ำหนักพอได้ สุวรรณยก โมเมนต์เอเชียนขึ้นฟาด มาเขาขึ้นแล้วลูกพลิกเหมือนจะพลิกเน็ตลงไปครับ เนี่ยครับกดตามอีกนิดนึงก็เป็นเรื่องเหมือนกัน แม่ ก็เป็นคะแนนของมาเลเซียครับสองต่อสี่ครับ ให้เป็นโอเชียนอ่าสืบศักดิ์เปิดได้เลยครับสุริยัน ยกมาให้พรชัยขึ้นฟาดเป็นแต้มของไทย มาแล้วครับทำอะไรเป็นดีไปหมดแล้วครับทีมไทยตอนนี้ สิบสามต่อสี่แล้วครับ สิงหาลุกขึ้นเต้นแล้วครับ ต้องชมสืบศักดิ์ครับลองได้เปิดได้แล้วสุริยันเองก็ยกสวย
ทีนี้ประสบการณ์ของสืบศักดิ์นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับลูกที่พลาดบล็อกมาเนี่ยสืบศักดิ์นั้นมารองได้หมดเลย
สุพรรณเปิดดีครับ ยกมาให้ขึ้นฟาดเร็วครับเป็นคะแนนของมาเลเซียบ้าง แต่มีต้องชมครับว่าเขาเล่นกันดีครับ <laughs> สืบศักดิ์ก็ยกนิ้วให้เลย <laughs> นี่ครับก็ชิงจังหวะเล่นเร็วยกไม่สูงครับทำให้บล็อกเรากันขึ้นไม่ทันครับ สืบศักดิ์เองก็ยกนิ้วให้ว่านายแน่มาก เปิดไม่ถึงก็ดีครับพรชัยแต่สุริยันจึงยกกลับมาครับ เป็นแต้มของมาเลเซียเนี่ยครับคือสิ่งที่ อาจารย์กมลพยายามเน้นพรชัยครับว่าเตะให้เตะเต็มเต็มวงอย่าดึงครับ ที่ดึงแล้วนี่มันอาจจะเจอบล็อกได้